จึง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  นี่ไงอันนี้ของใครเนี่ย อันนี้ของใครเนี่ย อันนี้ของใคร ชา นี่ของใคร ของหนูไหมนี่ ของหนูไหมคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทักทายตอนค่ำนะคะน้องชามินมาแล้วค่ะ ไปฟังล่ำกับอีลุงหัวกะมาค่ะพี่น้อง เป็นไปฟังล่ำหนาเวทีกับอีลุงหัวกะมาค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชามิน ชามิน ชามินมาแล้วนะคะทักทายค่ะหนาคือบูดเถอะลูก อัดอีเว้ย โอ้ย หนาก็เบ่งจัดเหมือนคนเบ่งอึจังเลย เหมือนคนเบ่งอึจังเลย สวัสดีค่ะ ชามินมาแล้วนะคะอันนี้ของใครคะ อันนี้ของใครคะเนี่ย ของใคร ของใคร สวัสดีค่ะ ทักทายตอนค่ำๆนะคะกับน้องชามินค่ะ น้องไปฟังล่ำกับลุงหัวกะมาเลยค่ะพี่น้อง เพิ่นไปฟังล่ำกับอีลุงเพิ่นหัวกะมาเพิ่นเลยนอนหลับ นอนหลับข้ามือ นอนหลับข้ามือลุงเพิ่นค่ะพี่น้อง ลุงก็เลยเอาขึ้นมาส่งลุงคิงเลยอุ้มขึ้นมาส่ง นอนได้5 นาทีค่ะก็เลยตื่นซ้ำ ตื่นมากินนมค่ะ น้องตื่นมากินนมนะคะ สวัสดีค่ะเอาขึ้นหนายากเถอะลูก ชามินขึ้นหนายากเถอะลูก ชามิน ชามินค่ะ น่ารักจังเลยชามินขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะชามินสวัสดีค่ะ ชามินมาทักทายยายๆป้าๆนะคะ ตาแก้มอ้วนของลุงกีแมนค่ะพี่น้องเพิ่นลงไปฟังล่ำกับลุงเพิ่นเพิ่งมาค่ะพี่น้อง ลุงดมเบาจนว่าเมิดกินแล้วพี่น้องสิได้ทาแป้งใหม่อีกแล้วค่ะ อาบน้ำแล้วยายเพิ่นเลยพาลงไปหาลุงอยู่ข้างใต้ค่ะ น้องอาอายไปไหนคะน้องชามินพี่อาอายยังไม่มานะคะ อีกสักหน่อยพี่คงจะมาค่ะพี่อาอายสงสัยเหตุการณ์บ้านอยู่ค่ะพี่น้อง ตื่นตอนนี้แล้วนอนตอนไหนอีกลูกน่าจะอีกสักพักเลยค่ะแม่น่าจะอีก ประมาณ3 ทุ่ม 4 ทุ่มน้องก็นอนแล้วค่ะ สวัสดีจ้าแม่ไม้น้องชามินสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ที่บ้านแม่แม่ฝนตกไหมคะ ตอนนี้อยู่บ้านพักกำลังเอาค่ะพี่น้องฝ่ากำลัง เหลี่ยมๆมา สวัสดีค่ะ โอ้ยหนาไหมลูกหนาคือบูดแท้ สวัสดีค่ะ เห็นเด็กหน้าบูดไหมคะ คือจังคนเบงอึนี่แหละน้องหนาไหม <laughs> หนาไหม หนาคือจังคนเบงอึแท้ สวัสดีค่ะอาอายกับน้องมิลินไปไหน คะโอ้อันพี่อายบ่คันในมาเด้อค่ะพี่น้องส่วนมิลินเพิ่นก็เล่นอยู่ข้างล่างกับหมู่ค่ะอยู่หน้าเวทีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพชรบูรณ์ฝนตกจ้าตอนนี้อยู่นี่กำลังสิเอาค่ะแม่ ตอนนี้เริ่มกำลังแล้วค่ะอีกจักหน่อยคือสิตกค่ะเพราะว่าเพิ่น ตกประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่ม2 มื้อแล้วค่ะ แม่ไม้เฝ้าให้ดีนะคะจะไปขโมยเลี้ยงจ้า <laughs> มาเลยค่ะมาเลี้ยงซอยกันเลยค่ะพี่น้อง มาเลี้ยงซอยกันเลยค่ะบ่แพงดอกค่ะนี่ อยู่น้ำไผเพิ่นกะอยู่ค่ะดีค่ะตอนนี้หนองคายกำลังน้ำท่วมน้ำโขงขึ้นมากเลย โอ้ย น้ำโขงก็ขึ้นค่ะเห็นเพิ่นถ่ายรูปลงอยู่สู้ๆเด้อค่ะคนทางพุ่น ระวังดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะน้องชามินเป็นกำลังใจให้นะคะเห็นตาเพิ่นถ่ายรูปลงอยู่ค่ะน้ำโขงขึ้นแห้งค่ะ อุ้ย อุ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ทักทายมาคุยกับน้องชามินได้นะคะยายๆนครสวรรค์ตกเพิ่งหยุดจ้า โอ้ย ฝนตกดีค่ะเนาะค่ะพี่น้องทางนี้ก็กำลังสิตกอีกค่ะ2 มื้อ 3 มื้อเรียงกันแล้วค่ะ แต่ว่าสิตกสีเดิกๆแน่ค่ะพี่น้อง ตาเอ๋ อะตาเอ๋ อะตาเอ๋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  อะตาเอ๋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  น้องฮ้อนสันบ่ลูก ฮ้อนสันบ่ ฮ้อนตื้อรีโมทแอร์ไปไหนเนาะ สวัสดีค่ะเอาคุยกับพี่น้องจะเข้ากันลูกคุยกับพี่น้องจะเข้าเกินเอื้อยทั้งสองไปไซแม่ไม่เอื้อยอันพี่ไอบ่ค่ะในมาเด้อค่ะสงสัยเพิ่นเฮ็ดการบ้านค่ะแต่ว่าน้องมิลินเล่นอยู่หน้าเวทีกับหมู่เพิ่นค่ะ พี่ไอกับมิลินไปไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้มาไลฟ์คนเดียวนะคะ พี่สาวไม่ว่างค่ะยายๆวันนี้น้องมาไลฟ์คนเดียวนะคะดูน้องไปก่อนนะคะ ดูชามินไปก่อนนะคะยายๆป้าป้า พี่ไอไปไหนพี่ไอบ่คันมาเด้อค่ะพี่น้องพี่ไอเพิ่นอยู่บ้านอยู่ค่ะ พี่ไอสงสัยทำการบ้านค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาชามินมาทักทายนะคะตอนค่ำค่ะ คุยกันวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะ นะคะ นะคะ คุยกันวันละนิดนะคะ สวัสดีน้องชามินต้าแก้มสวัสดีค่ะ เพิ่นไปเบื้องอันหมอลำน้ำลุ่งหัวก็ขึ้นมากค่ะพี่น้อง เวลาชามินอยู่กับเอื้อย น้องอยู่ดีค่ะแม่นค่ะพี่น้องเพิ่นมักอันมืออันพี่อายค่ะมือเด็กหน่อยน้ำกันเพิ่นมักค่ะเพิ่นอยากให้เอื้อยเพิ่นอุ้ม อย่างน้อยป่าได้เพิ่นกับว่าหายได้ค่ะพี่น้องหันเพิ่นได้อยู่กับพี่อาย เอื้อยเพิ่นมาเอาเพิ่นตั้งแต่ออกจากโรงพยาบาลมาเพิ่นเลย หูจักมือเอื้อยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตาแก้มน่ารักขอบคุณค่ะ กำลังดีนายากแล้วค่ะพี่น้อง สงสัยเพิ่นอยากให้ผ้ายางค่ะ อยู่นิ่งๆบ่ได้แล้วเพิ่นมักไปแล้วค่ะพี่น้อง เอ้ย